เออ เราจะหยุดที่ยกสองหรือว่าเราจะไปยกสามอ่ะ
แล้วแต่เขาเลย
เราจะหยุดที่ยกสองหรือเราจะไปยกสาม
ไปยกสามครับ
ไอ
เฮ้
้
ย ไม่ไม่ไม่เรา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 มีโปรแกรมต่อยต่อไหม
ก็มีโปรแกรมการซ้อมต่อ
เอาการซ้อม
แต่แต่เดือนหน้ากับเดือนถัดไปไม่ได้มีไฟชกใช่ไหม
มีไฟไฟชกเดือนหน้าเลยครับ
ไฟชกเดือนหน้า
โอ้
ใช่
เอาแค่ยกเดียวเหอะนะได้ไหมหรือยังไง
อีกอีกยกนึง
อีกยกก็ได้เอาสองยก
ไม่ไม่นั่นแหละนั่นแหละหมายหมายถึงว่าจะเอาสองยกหรือสาม
แล้วแล้วแต่ผมได้ได้อยู่
เขาได้หมดเขาเออเขาได้สิ
ไม่มันไอ้นี่มันจะเอาสามยกผมก็เลยถามว่าจะเอาแค่สองยกไหม เออคุยกันก่อนคุยกันก่อนอันนี้ผมเพราะว่าเขามีไฟต่อยเดือนหน้าอันนี้ผมไม่รู้
เอา เอาไง เอายังไง
เอาไง
สองยกก่อนไหม
สองยกนะ
กิดอ่ะว่าไง
โอเคสองยกสองยกสองยก
โอเค
เต็มที่นะยกสุดท้าย
โอเค
เต็มที่นะ กันกันกัน
กันกันเลย อย่าปล่อยเพื่อนล้มนะ
อุ้ย เต็มที่นะ ไปหน้า ไปหน้า
อุ้ย
อุ้ย
อย่าฟันศอกนะ
อุ้ย เต็มที่นะ เราฝึก ฝึกไปเดินหน้า
อุ้ย
อุ้ย
ดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าไป เข้ากลางเข้ากลาง กันให้ดีหน่อยกันให้ดีหน่อยอย่าให้เขาหลุดออกมา
อุ้ยอุ้ย กองเชียร์อย่าดูเพลินนะช่วยกันเซฟ
กูรักการเชื่อมต่อนะ
โอ้ย
จากไหนวะ เต็มที่เหรอ
โอ้ย
เต็มที่เต็มที่ เย้ เฮ้ยเฮ้ยเน็ตหมดแล้ววะออกไป
คิ้วก็แตกคิ้วก็แตกเอามานี่หน่อย
ไม่ใช่
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรนะ
อุ้ย กัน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 
อุ้ย
กันไป แยก
คุณปาล์มปล่อยปล่อยเขาไล่ในต่อดูครับลองดูครับ
เต็มที่เลยเออ เต็มที่เลย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยเค็ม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 
เอา เต็มที่
เค็มนิดนิด อุ้ย
เต็มที่ เดี๋ยว ยังยัง
สี่สาม สอง
พอพอพอ
หนึ่ง หมดเวลา โอ้โหย
เฮ้ยมาชิบหายเลย
โอ้ยเอาตีนให้เพื่อนกินเลยเหรอ
นิดนึง
บอกคิกบ็อกซิ่งกี้มีเขาเลยด้วยเหรอวะ
เออมีเขาด้วยเหรอ
ไปไป
ที่บ็อกซิ่งตีคอได้แต่ห้ามมาตีเข่า
โอเคเป็นไงบ้าง สนุกไหม น้องน้องมันพอจะพัฒนาได้ไหม
ได้
โอเคมีอะไรสอนสอนเขาบ้างนะ สุดยอดสุดยอด
โอเคเออครับ เออ ใจมาใจ
เป็นไงบ้างกิต
โอ้กดดันเจอคนนี้กดดันมาก
ไม่รอเลย
ไม่กล้าเข้าแรกวงในเลย
ต่อยแรกๆก็เรียกของหนักเลยนะ เดี๋ยวรอรอเขากลับมารอบรอบหน้าเดี๋ยวค่อยชวนใหม่
ได้ครับ
<laughs> ได้เก็บค่อยๆเก็บประสบการณ์
ครับ
โอเคเก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปคู่ด้วยขอคู่หนึ่งด้วย
เอาลูก
รูปคู่